วันเกิดเหรอครับ
วันเกิดด้วยเหรออ้าว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ไปซื้อเค้กดูเข้าเซเว่นซื้อเค้ก
ซื้อเค้กให้พี่ครับป่ะไปวันดีๆเลยนะ
50 บาทได้ป่ะจบเลยป่ะ50
ไป
บาทจบเลยป่ะ
ยัง รอก่อน เฮ้ยอันนี้ดิ เทียน
เทียนมิมี่เหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะยังไม่ได้จ่ายตังค์นะแต่ให้
เฮ้ยให้
Happy birthday to you
Birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
birthday to you Happy birthday Happy birthday อุ้ยอะไรเนี่ย
Happy birthday. ไป Happy birthday to
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday. ขอให้มีความสุขมากๆขายดิบขายดีนะครับ
Happy birthday ครับน้องกุ๊กกิ๊ก ใช่ปะ นี่เห็นไหมกูรู้ชื่อน้องเขา
นี่
คนหนึ่งชื่อกุ๊กคนหนึ่งชื่อกิ๊ก
อ๋อ
เขามีฝาแฝดอ๋อไม่ใช่คือที่เขาบอกฝาแฝดอะไปซื้อเค้กอีกก้อนหนึ่ง